เราก็จะเอาผักเคลลงไปลวกก่อนนะคะ เมนูของเราวันนี้ เราจะทำผักเคลน้ำมันหอยนะคะ ทุกคนมารอดูกันว่าเราจะไปยังไง ผักเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน เราก็จะเอาลงไปน็อกน้ำเย็นไว้ก่อนนะคะ ผักเคลที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน นี่เลยจ้า เสร็จเรียบร้อย ผักเคล นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเรารอให้เย็นก่อนเนาะ เราลวกผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะรอให้เย็นละค่ะทุกคน จากนั้นเราจะเจียวกระเทียมให้หอมนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ ทุกคน เพื่อที่จะเอาโรยหน้าเนาะ หมู่เจ้าจ๋า มา เมนู กระเทียมเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน จากนั้นเราเติมน้ำลงไปละค่ะ อันนี้เราจะทำน้ำราดนะคะ ทุกคน เราจะทำน้ำราด เติมน้ำมันหอยลงไป อันนี้เราก็จะกะด้วยสายตาเด้อพี่น้อง ผงปรุงรสลงไป ซอสฝาเขียวลงไป ตัดด้วยน้ำตาลนิดนึงนะคะทุกคน จริงๆ แล้วถ้าใครชอบเหนียวก็ใส่แป้งลงไปก็ได้นะคะ ทุกคนค่ะ ใส่แป้งลงไปให้เพื่อความเหนียวเนาะ เพื่อความเข้มข้นนะคะ เราก็จะเคี่ยวนะคะ ทุกคน เคี่ยวให้มัน น้ำซุปพี่น้องค่ะ น้ำราด บ่แม่นน้ำซุป น้ำราดเด้อพี่น้อง ได้ที่แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลย ถ้าใครชอบเหนียวก็ใส่แป้งนะคะ ทุกคน ใส่แป้งเข้าไปให้มันเหนียวนะคะ แต่มื้อนี้สาวอีสานสิบ่ใส่เนาะ สาวอีสานจะเอาธรรมชาตินะคะ ทุกคน จะไม่ใส่ เสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้องค่ะ เราก็จะเอากระเทียมที่เราเจียวไว้เด้อค่ะทุกคน กระเทียมเจียวมื้อนี้สาวอีสานกะน้ำมันน้อยนะคะ ทุกคน ทำหลายอย่างพร้อมๆ กัน <laughs> หน้าตาก็สิได้ประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่เลยจ้า จากนั้นเราก็จะเอาน้ำมาราดนะคะ ทุกคน มาทุกคน เราก็จะใช้น้ำราด เราก็จะเทราดลงไปเลยเด้อพี่น้อง ถ้าเหมือนที่บอกเลยค่ะหมู่เจ้าค่ะ ถ้าชอบแบบน้ำเหนียวๆ เนาะพี่น้องก็ใส่แป้งลงไปอีกได้เด้อค่ะ แต่ว่าสาวอีสานบ่ใส่แป้งเนาะทุกคน เอาธรรมชาตินะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลย เราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่เลยจ้า เมนูผักเคล ผัดผักอะไรนะ ผัดผักเคลฮ่องเต้ ว่าซั่นว่าพี่น้อง <laughs> ผักเคลฮ่องเต้เด้อ บ่ได้ผัดเด้อ ลวกเอาเด้อ มันมีน้ำราดนะคะ ทุกคน มันมีน้ำราด ใครสนใจก็สามารถทำตามได้นะคะ ทุกคน ผักอะไรก็ได้แล้วแต่ ไปค่ะทุกคน ไปกินข้าวกัน หิวแล้วจ้า